รีโว่ ปี21ผ่อน 8,900 แคปยกสูงพี่ดูไฟ โอ้โหโคตรสวยเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและส่งหัวใจผมด้วย โอ้โหพี่ดูไฟหน้า โอ้โห LED สวยจัดเลยนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวัง ล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวใหม่แล้ว นะครับ บันไดด้านข้างนะครับโอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม ไม่ใช่เดิมตรงนี้ด้วยจ้ะ สุดในรุ่น นะครับนี่ครับภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับรถเป็นเบาะหนังแล้วเกียร์ธรรมดา นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่ดูล้อแม็กนะครับ 2.4 นะดีเซลอยู่แล้วครับผมไฟท้ายหลังซ้ายขวาสวยนี่ครับ หลังซ้ายเดิม นะครับขวาเดิมนะครับมีตัวซับแรงมาให้แล้วนะครับเขาติดตัวซับแรงมาให้นะครับยกขึ้นได้สำหรับทั้งผู้ชายผู้หญิงยกได้หมดนะครับ ล้อแม็กสวย สวยจริงๆนะตัวนี้ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง โอ้โหดูดิ เจ้าประคุณลุนช่องโอ้โหตะเข็บข้างเดิมหมดนะครับถ้ารถไม่เดิมห้ามซื้อนะรถชนรถอะไรมาอย่าซื้อเลยนะครับ ตะเข็บข้างหายนี่ก็ รถชนหนักกับพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะไปซื้อไมล์ 90,000 โลครับ นะครับ เบาะไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้า ก็บอกแล้วสุดในรุ่น เบอร์หนึ่งประเทศไทย นะครับน็อตหน้าขวาเดิม นะครับซ้ายเดิม ไร้ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป 529,000 บาท 529,000 บาทผ่อน 8,900 ตลอดสัญญาฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องนะครับรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจะไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแบตไปเข้าดูในรถกันมา รถสวยบอกต่อนะคันนี้ ถามว่าออปชั่นมีอะไรบ้าง เบาะหนังเกียร์6 speed นะครับเบาะหนังเกาะไฟฟ้านะครับเกียร์6 speed นะครับเนี่ยแต่ก็เกียร์6 speed มี Eco Mode Power Mode ให้นะครับ ระบบวิทยุนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวโชว์กล้องถอยก่อน นี่ครับกล้องถอย พี่กระบะมีกล้องถอยก็หนักแล้ว กระบะมีกล้องถอยนี่หนักแล้วนะครับฟังเครื่องเสียงได้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen หมดนะครับเห็นไหม touch screen แล้วเห็นไหมครับ touch screen แล้วนะครับสามารถเลือก แอปนะครับก็ใช้ได้หมด นะครับโทรศัพท์นะครับก็ เมมได้ใครโทรเข้าโทรออก นะครับนี่ครับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับเลือกได้เลยนะครับมีลาเคสบลูทูธ USB FM AM ใช้ได้หมดแล้วนะครับรถสวยมาก คือผมถึงบอกว่าถ้าเกิดใครอยากหาอยู่เนี่ยโอ้โหระบบลูกเล่นนี่คือแบบเยอะมากแน่นๆเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ติดตามได้นะครับที่ช่องทางทุกช่องทางนะครับนี่ ทั่วไปบลูทูธเครื่องเสียงโทรศัพท์ ก็ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เล่นได้หมดแล้ว นะครับเสียงโทรศัพท์เล่นได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะครับก็ติดตามได้ที่นะครับ Facebook Tiger Used Car หรือสื่อช่องทางมีเดียทุกช่องทางของ Tiger Used Car นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์เท่านั้นผ่อน 8,900 บาทรายได้เกิน 18,000 บาทขึ้นไปสลิปคาร์บอนอะไรมาสลิปอีเมลอะไรมาผ่อนบ้านอยู่อะไรมาภาระเยอะอะไรมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมครับซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยกับโปรโมชั่นซ่อมให้ฟรี2ปี247รายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่2ปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครใกล้ที่ไหนมีคนดูแลให้ท่านผมมีอู่ในเครืออยู่ทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นไว้ใจกับเราได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากเพิ่งซื้อรถกับมือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars ใครที่อยากมาดูรถที่ร้านก็สามารถจองออนไลน์ได้นะครับหรือแต่ถ้าเกิดใครอยากมาดูที่ร้านร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56ติดกับ BTS ศรีอุดมทางออก3ใกล้เซ็นทรัลบางนาซีคอนสแควร์และวัดศรีเอี่ยมนะครับถ้าใครมาไม่ถูกปักหมุดมาได้เลยครับ TigerUsedCars หรือว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ